มีตังทำอะไรลูกหืม ทำอะไร เป่านกหวีดสิ เป่านกหวีดสิ นกหวีดไปไหนไปเอานกหวีดมานกหวีดไปไหนแล้วไปเป่าดิ เป่า เป่านกหวีดก่อนเร็ว เป่านกหวีดก่อน ไหนไปเอามาสิ นกหวีดไปไหนเมื่อกี้เป่าอยู่อะไปไหน นกหวีดนกหวีดไปไหนมีตังที่หนูเป่าอยู่อ่ะ หนูเป่านกหวีดอยู่ไหน ไปดูสิ เป่าดิเป่าเองเป่าเองเป่าเองไม่ให้พ่อไม่เป่าเป่าเองเป่าดิ เป่าดังแค่นั้นแหละ นะเก็บขึ้นให้ดีเก็บขึ้นให้ดีอ่ะเก็บตังไว้อ่ะตังให้ดีเออตังให้ดีดีมากเก่งมากเก่งมาก ตังให้ดี เก็บของนี่เล่นแล้วต้องเก็บ เออตังมานั่นแหละมานี่แล้วก็มานอนนี่เร็วมานอนได้แล้ว น้องมีตังมานอนได้แล้วครับ วางไว้เลย วางไว้ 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 แล้วก็มานอนมานอนดีๆเลย ถ้าหล่นนะเอาพังหมดแล้วไหม เดี๋ยวโดนไม้นะ วางไว้เฉยๆมีตังเดี๋ยวเจ็บเดี๋ยวเจ็บ